เมื่อปีเถาะ พุทธศักราช 2146 พระเจ้าอังวะยกทัพเข้ามาตีเมืองไทยใหญ่ เมืองนาย และเมืองแสนหวี ที่ขึ้นอยู่กับไทย สมเด็จพระนเรศวรทรงตระหนักดีว่า หากพระเจ้าอังวะตีเมืองไทยใหญ่ได้ทั้งหมด จะมีกำลังมากขึ้น ถึงขั้นตั้งกรุงหงสาวดีให้กลับขึ้นมาเรืองอำนาจได้อีกครั้ง จึงตรัสให้ยกทัพหลวงออกจากกรุงศรีอยุธยา พร้อมกำลังทหารกล้า 200,000 คน ในเดือนยี่ แรม 6 ค่ำปีมะโรง พุทธศักราช 2147 เสด็จไปพร้อมกับสมเด็จพระเอกาทศรส เมื่อถึงเมืองเชียงใหม่ สมเด็จพระนเรศวรสั่งให้แยกกำลังพลออกเป็นสองทัพ ทัพละ 100,000 คน ให้สมเด็จพระเอกาทศรสไปทางเมืองผาง ส่วนพระองค์ยกไปทางเมืองหาง เมื่อเสด็จถึงเมืองหาง พระองค์ทรงประชวร อาการทรุดหนักลงเรื่อยๆ จึงตรัสให้เรียกข้าหลวง รีบตามสมเด็จพระเอกาทศรสมาเข้าเฝ้า สมเด็จพระเอกาทศรสมาเข้าเฝ้าพระองค์ได้เพียง 3 วัน สมเด็จพระนเรศวรจึงเสด็จสวรรคตเมื่อ 25 เมษา พุทธศักราช 2148 ท้าวพญาข้าราชการพร้อมกันอัญเชิญสมเด็จพระเอกาทศรสโปรดยกเลิกกองทัพและยกเลิกความตั้งใจที่จะไปตีเมืองอังวะ จากนั้นช่วยกันจัดกระบวนพยุหยาตรา เชิญพระบรมศพสมเด็จพระนเรศวรกลับมายังกรุงศรีอยุธยา เมื่อเสร็จงานพิธีราชาภิเษกแล้ว สมเด็จพระเอกาทศรสให้สร้างพระเมรุถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนเรศวรอย่างยิ่งใหญ่มโหฬารกว่างานพระบรมศพใดๆ ของกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาที่เคยมีปรากฏ